โยเกิร์ตพร้อมดื่มดัชมิล โฟร์ อิน วัน
เฮ้ยปล่อยพี่ปล่อยพี่น้องๆพี่ยังกลับไปเดิมให้มันลืมเรนเลยเฮ้ย
นั่งก่อนนั่งก่อนแช่นั่งก่อน ระวังเลยระวังเลย
เอาพี่แช่ไหนบอกทำใจแล้วไงไหนเป็นเงี้ย
ทำได้ใจเว้ยกายไปไหนก็ไม่รู้
โอ้ พี่แช่คะอย่าเศร้าไปเลยนะคะมองโลกในแง่ดีสิคะ อย่างน้อยนะคะคิดว่าอาจารย์ลินเนี่ย เขาเนี่ยโชคดีที่ไม่ต้องมาเจอกับคนที่ไม่มีอนาคตอย่างพี่ไง
นี่หลอกด่าพี่เหรอ เก๋า
ผมไม่ได้ว่าพี่เมาแล้วอย่าหาเรื่องดิ ผมก็อยู่ข้างพี่เสมอแหละ
โอ้ยน้องเก๋าแม่น้องนี่เป็นคนดีจริงๆเลยพี่ขอโทษที่มองน้องผิดไปขอบคุณมาก
อาจารย์นพ นี่ยินดีด้วยนะครับ อายุปูนี้แล้วผมไม่นึกว่าจะติดเลยครั้งเดียวติดเลยป่ะครับเนี่ย
อาจารย์คะถ้าคลอดลูกแล้วเนี่ยหนูขออนุญาตไปเยี่ยมบ้านนะคะอยากอุ้มเด็กอ่ะ
อาจารย์ครับ ผมในนามของประธานหอชาย ผมขอมอบของขวัญให้อาจารย์ครับ
นิด เธอรู้เรื่องกันหมดแล้วเหรอเนี่ย
อาจารย์คะความลับอ่ะไม่มีในโลกหรอกนะคะ แล้วอาจารย์มีแผนจะแต่งงานเมื่อไหร่อะคะ
ก็ เท่าที่คุยคุยกันก็คงไม่แต่งอะนะ มันไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญอะไร It's not important.
ไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่อาจารย์สัญญากับผมแล้วทำไมอาจารย์ทำแบบนี้
อะไร
เอาละ วันนี้ไอ้แช่จะขอทวงคืนศักดิ์ศรีกับผู้หญิงทั้งโลก ควงมีควงด้วย เขาเอ็งไม่ออกรับแทนอาจารย์นกทำไม
โอ้ไม่ได้รับพี่มาเอามาต่อยผมเอง
เฮ้ยพอได้แล้วนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยผมงงไปหมดแล้วอะ Confused
เออ ก็พี่ยามแช่เขาโกรธนะคะที่อาจารย์อ่ะทำอาจารย์ลินท้องไงคะ
จะบ้าเหรออาจารย์ลินไม่ได้ท้อง ที่ท้องอาจารย์รุ้งเพื่อนอาจารย์ลินเขา
เฮ้ย แย่แล้ว สรุปว่าท้องจริงๆด้วยอ่ะ
มากา
นี่ สรุปว่าท้องอ่ะ แล้ว ทีนี้แกจะทำไงเนี่ยลุง
แฟนฉันคงไม่รับผิดชอบอะแก ฉันคงต้องกลับเชียงใหม่ ไปบอกพ่อกับแม่ให้รู้เรื่องเนี้ย
ใจเย็นนะ ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวฉันเนี่ยจะขึ้นเชียงใหม่เป็นเพื่อนแกเองนะ ส่วนที่นี่เนี่ยก็คงจะรบกวนให้อาจารย์นกก็ช่วยดูแลไปก่อน คนดูแลหอด้วยกันน่ะถึงเวลามีปัญหาก็คงรบกวนกันได้แหละ
ที่ตรวจทานอันนั้นเป็นของเพื่อนอาจารย์ลินเหรอคะ
ใช่ อาจารย์ลินน่ะเขาลืมของที่ไปฝากอาจารย์ลุงเพื่อนเขาไว้ที่นี่ ผมก็เลยรับผิดชอบด้วยการจะเอาไปให้เขาที่เชียงใหม่
แล้วรูปแต่งงานในห้องอาจารย์นบเหรอครับ
อาจารย์ลินเขาบังคับถ่ายรูปไอ้วันคืนอะไรนะสุกเลิกโสดอะไรวันนั้นน่ะ นักศึกษามาเห็นเข้าก็อัดรูปมาแกล้งผมก็แค่เนี้ย
ที่แท้ก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนี่เองแบบนี้เราก็สบายใจ
ว่าแต่ พวกคุณแอบเข้าห้องผมกับอาจารย์ลินได้ยังไง ฮะ
ในนามของประธานหอ ผมขออธิบายแทนน้องเองครับ คือว่าพวกเราอุ๊ย ในนามของประธานหอ ผมขอทนายได้ไหมครับ Lawyer
โดนัทแกอย่าลืมที่สัญญาเลยนะว่าถ้าเกิดว่าพี่โป๊กมาเนี่ยแกต้องใจเย็นๆค่อยๆคุยโอเคไหม
โอเคสัญญา
โอเคนะ
ก๊อฟ ฉันรู้ความจริงหมดแล้วนะ
ไอ้โดนัทไหนบอกว่าจะใจเย็นๆไง
ความจริงอะไร
เลิกตีหน้าซื่อเดี๋ยวนางอสรพิษ วันนี้ฉันจะกระชากหน้ากากของแกให้หมดเลย โว้พี่จะแกต้องเจอแบบนี้ โอ๊ยโอ๊ย
โดนัท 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 เป็นอะไรของแกเนี่ยอยู่ดีก็นิ่งไป
ทำไมแกต้องโกหกด้วยอ่ะ มีคนบอกว่า เห็นแกสองคนเดินอยู่ด้วยกันอ่ะ แกทำไมต้องปกปิดด้วยวะ
อ้าวนี่น้องโดนัทนี่ เป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันตั้งนาน
อ้าวพี่กอ มันทำอะไรคะเนี่ย
ก็พอดีน้องสาวพี่อ่ะเขาจะเอ็นเข้าสัตวแพทย์อ่ะแล้วหาคนติวไม่ได้เลยอ่ะโชคดีเนี่ยได้ก๊อฟมาติวให้
ติว งั้นที่แกบอกว่าแกมาติวหนังสือก็เรื่องจริงอะดิ
อืม
แล้ว ข้อความหวานแบบในไลน์คืออะไร
ข้อความหวานแหววในไลน์ อ๋อ ก็ น้องสาวของพี่โป๊ปเนี่ยคิดว่าฉันน่ะเป็นทอมก็เลยพยายามจีบอยู่แล้วก็ยืมมือถือพี่เขาเนี่ยส่งพวกกลอนอะไรเงี้ยมาให้
เฮ้ย
แล้วแกแอบดูมือถือฉันเหรอ
เปล่า ไม่ ไม่เลย ไม่เลย ไม่ดูข้อความในมือถือแกแล้วก็มาบอกฉันแล้วก็บอกด้วยว่าสองคนไปเดินนุ่งนิ่งกันสองคนอย่างเงี้ย
อ๋อฝ้าย
เฮ้ยฉัน ลืมลืมปิดไฟไว้ในห้องอ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปปิดไฟกันนะ
ไป โอ้ยอย่างเงี้ยแหละฝ้ายคนเหมือนเราเชื่อคนง่ายนี่เห็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็คิดมากไม่อยากจะเชื่ออะไรหรอก
โทษนะคะ
ครับ
เอ่ออาจารย์นกคะนี่ของฝากเล็กๆน้อยๆจากเชียงใหม่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะที่ช่วยเรื่องอาจารย์ลุงเอาไว้
ไม่เป็นไรครับแล้วทางนู้นเรียบร้อยดีไหมฮะ
ก็โอเคค่ะ
อืม
ก็เรียบร้อยดีไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วอืม
ครับ
อะไรนี่ทำอะไรอยู่ล่ะคะเนี่ย
อ๋อ ฉีดยาฆ่าแมลงฮะแมงสาบมันเยอะนิดหน่อยฮะ
อืมอุ้ยแมงสาบ
ฮะ
อ๋อเออถ้างั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลินเอาขนมวางไว้บนโต๊ะนั่นกันแล้วกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวก่อนดีกว่า
อ้าว
ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยตายตายอุ้ยมันสาบจริงด้วยอ่ะ อ้าวอุ้ยอุ้ยอ้าวกูจีนจีนจะกลัว จีนสิ อ้าวตัวไม่ตาย จีนจะไม่เห็นไหมเนี่ย
อาจารย์นพครับผมซื้อยาฆ่าแมลงมา เฮ้ย คบกันจริงๆด้วยเห็นคาตาเลย ไม่ ไม่
โอ๊ยเดี๋ยวอย่าแพ้จะบ้าเหรอนี่ฟังเราจะไม่ได้คบกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่รู้จัก นี่ก็ฟังเราจะไม่ได้คบกันเข้าใจผิดแล้ว นี่ฉี่สิคุณไม่สาบเยอะๆเลยเนี่ยเร็วเข้า
แต่ละกรุ๊ปมีวิธีการเก็บความลับที่แตกต่างกัน กรุ๊ป A เก็บความลับไม่อยู่ เพราะเป็นคนซื่อตรง ไม่ชอบมีเรื่องปิดบัง จึงมักอึดอัดจนต้องหาทางระบายออกอยู่เสมอ กรุ๊ป B คิดว่าตัวเองเก็บความลับได้ แต่เพราะเป็นคนจริงใจ เลยมักเผลอหลุดปากพูดออกไปเป็นประจำ กรุ๊ป O เป็นคนง่ายๆ ไม่ชอบเก็บความลับ แต่ถ้ารู้ความลับอะไรเข้าก็จะรีบเคลียร์ให้รู้เรื่อง กรุ๊ป เอ บี เป็นคนไม่แสดงอารมณ์ ไม่ชอบสุงสิงกับใคร คนทั่วไปจะดูไม่ออกว่าคิดอะไรอยู่ จึงเก็บความลับได้ดีที่สุด และนี่คือวิธีการเก็บความลับของแต่ละกรุ๊ป อยากรู้เรื่องกรุ๊ปเลื่อนมากกว่านี้ ติดตามได้ใน Love Blood จัดรักให้ตรงกรุ๊ป ทุกวันเสาร์ สองทุ่มสิบห้านาทีทางช่องหนึ่ง Workpoint
ขึ้นแค่ครึ่งโล คนสวยกินอะไรก็ไม่อ้วนอ่ะเซ็งจัง
ไว้เครื่องชั่งน่ะมันเสีย น้ำหนักจริงเนี่ยมันต้องบวกเพิ่มไปอีกห้าโล
ปล่อยนะคุณ
คุณนั่นแหละปล่อย
คุณสิปล่อย
คุณนั่นแหละปล่อย
นี่ฉันเป็น
คุณนั่นแหละปล่อย
นี่เขาเป็นลูกศิษย์ฉันนะคุณ
ปล่อยเดี๋ยวนี้ ไม่
ช่วยด้วย ช่วยด้วยโรคจิตมันจะฉุดนักศึกษา
เข้าใจผิดแล้วครับ ผมเป็นอาจารย์ฮะ
อาจารย์ยังน่าโรคจิตขนาดนี้ แล้วโจรจะขนาดไหนวะเนี่ย พ่อถึงบอกไง ว่าไม่ให้อยู่หอใน ไปเก็บของแล้วย้ายหอเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อค่ะคุณพ่อค่ะใจเย็นๆก่อนนะคะนั่งฟังก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรินนี่นะคะจะพาคุณพ่อไปดูมุมอื่นๆของหอนะคะรับรองค่ะว่ามีมุมอื่นที่ ดีกว่านี้เยอะเลยค่ะ
ต่อไปนี้เราสองคนจะลดน้ำหนักอย่างจริงจัง ก๊อฟ ขอชิ้นหนึ่งเอ้าเฮ้ยประตูล็อกด้วยเว้ยช่วยด้วย โดนัท ขนมมันคุยกับฉันอะ มันบอกว่า กินฉันสิจะได้หายหิว